สวัสดีครับ สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้าวันเสาร์แบบนี้ครับวันที่บอลเตะเยอะๆนะครับโอ้โหวันนี้โปรแกรมชุกมากๆนะครับ ใครที่ยังไปทำงานอยู่นะครับก็ขอให้ขับรถโดยปลอดภัย ทำงานอย่างมีความสุขนะครับในช่วงเช้าๆแบบนี้ฟังข่าวชิวๆกับผมไปแอฟเอฟชนายุทธแล้วก็สเก็ตฟุตบอลนะครับ ผมมีข่าวสารช่วงเช้ามาฝากก็เป็นของเอริกเทนฮากนะครับที่มองว่าตัวเองเนี่ยจะได้คุมแมนยูต่อไปในฤดูกาลหน้าครับมาตามกันหน่อย ฉะนั้นของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับฟันธงว่าตัวเองจะได้คุมทัพปีศาจแดงแมนยูต่อ ในฤดูกาลหน้าอาจจะเป็นเขาอะไรไงครับ ตลอดช่วงที่ผ่านมาอนาคตของเทนฮากเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนครับหลังจากผลงานโดยรวมของแมนยูน่าผิดหวังในฤดูกาลนี้โดยตกรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับและอยู่เพียงอันดับหกในลีกหมดลุ้นไปเล่น ยู ซี แอล แล้วในฤดูกาลหน้าโอกาสเดียวที่จะมีแชมป์ติดมือในฤดูกาลนี้ก็คือ เอฟ เอ ครับที่เข้าชิงชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟแล้วก็ผู้บริหารจากกลุ่มทุนอินีออสที่เข้ามาบริหารแมนยูนั้นจะให้โอกาสเอริกเทนฮากได้คุมทีมต่อไปไม่มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือแต่อย่างใดในฤดูกาลหน้า ส่วนทางด้านของเอริกเทนฮากก็มองว่าตัวเองเนี่ยจะได้คุมทีมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในฤดูกาลหน้าเหมือนกันครับโดยบอกว่าผมคิดว่าผมจะได้เป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปในปีหน้า ผมเซ็นสัญญาระยะยาวอย่างตั้งใจและผมไม่ใช่คนที่จะเดินหนีไปไหนแบบง่ายๆสัญญากับอาแจกนะเหรอไม่มีนะส่วนในอนาคตทำไมจะไม่ได้ล่ะนี่คือสโมสรที่น่าหลงไหลผมมีช่วงเวลาอันยอดเยี่ยมที่นั่นที่อาแจกอัมสเตอร์ดัม อันนี้ก็คือสิ่งที่เอริกเทนฮากนะครับได้เปิดใจครับบอกว่าเขาเนี่ยมองตัวเองจะได้คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปในปีหน้าไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงกุนซือของเซอร์จิมแรดคลิฟแล้วก็กลุ่มทุนของอินีออสอาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงกุนซือแต่อย่างใดนะครับแต่อาจจะมีการเสริมทัพแล้วก็ทำทีมใหม่ สร้างทีมในอนาคตระยะยาวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโดยมีคอบบี้ไมนูแล้วก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสกับเป็นแกนกลางอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องมาตามสถานการณ์ของนักเตะอีกหลายๆคนครับในทีมของแมนยูว่าจะอยู่หรือไปครับหลายๆคนก็มีข่าวกับหลายสโมสรมากๆนะครับ การโละครั้งนี้ครั้งใหญ่และก็ใหญ่หลวงมากเลยสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในช่วงซัมเมอร์นี้ต้องมาตามว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับผมว่ามีการ โอ้โหปล่อยตัวแบบสะบั้นหันแหลกแน่นอนสำหรับปีศาจแดงแมนยูนะ อาทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของเอริกเทนฮากเอางี้ก่อนนะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม มาตามข่าวของซานโดรโตนาลี่กันหน่อยนะครับโอ้โหตอนนี้เสียดายฟอร์มนะครับแล้วก็เอ็ดดี้ฮาวเปิดใจว่าเขาก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะที่โดนปรับค่าเหนื่อยล่าสุดครับทางด้านของเอ็ดดี้ฮาวกุนซือของนิวคาสเซิลบอกว่าซานโดรโตนาลี่นะครับรู้สึกผิดเหมือนกันที่ให้ลดค่าเหนื่อย เอ็ดดี้ฮาวกุนซือของสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับเปิดเผยว่าซานโดรโตนาลี่ยอมลดค่าเหนื่อยโดยสมัครใจเพราะรู้สึกผิดที่ทำให้สโมสรลำบากใจจากโทษแบนที่โดนปรับสิบเดือนนะครับที่เขาเจอตอนนี้ครับ ดาวเตะวัยยี่สิบสามปีอย่างโตนาลี่ครับอยู่ระหว่างการชดใช้โทษแบนสิบเดือนที่เริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนตุลาคมหลังถูกสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีตัดสินว่ามีความผิดหลังละเมิดกฎการพนันนะครับ โทษแบนนี้เป็นโทษแบนเกี่ยวกับการพนันที่เกิดขึ้นระหว่างเขาเนี่ยยังเล่นอยู่ที่อิตาลีนะครับก่อนที่เจ้าตัวจะถูก เอ เอฟ เอ คาดโทษเนี่ยสองเดือนเกี่ยวกับการพนันที่เกิดขึ้นหลังย้ายมานิวคาสเซิลในเดือนกรกฎาคม ล่าสุดเอ็ดดี้ฮาวออกมาพูดถึงลูกทีมคนนี้ครับเปิดเผยว่าโตนาลี่ยอมไม่รับเงินเดือนเต็มเลยครับ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ เขาบอกว่ามันเป็นอะไรบางอย่างที่เขาต้องทำเขารู้สึกผิดและรู้สึกว่าการได้มาร่วมงานกับสโมสรใหม่เป็นสิ่งที่เขาต้องการทำเพื่อให้สโมสรเห็นจริงๆว่าเขาเสียใจและตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะทิ้งมันไว้ข้างหลังแล้วพยายามเรียนรู้มัน อันนี้ก็คือสิ่งที่กุนซืออย่างเอ็ดดี้ฮาวนะครับได้เปิดใจครับบอกว่าซานโดรโตนาลี่เขาก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะครับ ที่ต้องลดค่าเหนื่อยตัวเองนะครับเพราะว่าโดนโทษแบนเกี่ยวกับการพนันนะครับ มาตอนแรกก็ฟอร์มดีจัดๆเลยนะครับแต่พอมาเจอสถานการณ์นี้ไปครับ จุกเลยครับไม่ได้เล่นนะครับโอ้โหทำให้นิวคาสเซิลก็เสียศูนย์เหมือนกันครับกำลังได้ของดีมาแต่กลายเป็นว่า ไม่ได้ใช้งานนะครับ มาตามกันหน่อยครับเป็น ยู Score สามหกห้า นะครับในเดือนเนี่ยครับเดือนพฤษภาคม เขาแจกหนักแบบเปจุกๆครับพฤษภาเปแบบจุกๆนะครับแจกหนักแจกแหลกแจกจริงแจกทุกเดือนแจกทุกสัปดาห์ เดือนนี้ครับแจกของรางวัลมูลค่ารวมมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาทเลยทีเดียวสำหรับ ยู Score สามหกห้า ถ้าใครสนใจครับก็แอดไปที่ แอท ยู สกอร์ สามหกห้า มีแอดนำหน้าด้วยครับที่แอปสีเขียวและบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลเนี่ยคุณจะได้รับสิทธิพิเศษครับส่วนลดเยอะแยะมากมายของรางวัลแจกเพียบนะครับบอกไปว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลอะไรเงี้ยนะถ้าใครสนใจ กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เท่านั้นครับเต็มเดือนพฤษภาคมเลยครับแบบจุกๆนะถ้าใครสนใจก็ไปตามกันได้นะครับมาทิ้งท้ายกันต่อครับข่าวสารของเอริกเทนฮากนะครับเหมือนว่าเป็นชื่อที่วงในของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยพูดถึงครับว่าอาจจะเป็นกุนซือที่เอามาแทนที่โทมัสทูเคิลก็ได้สำหรับเอริกเทนฮากครับมันพอจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนลองไปฟังกันหน่อยครับแบบนี้อาจจะสวนทางกับทูเคิลก็ได้ครับโอ้โหมีรายงานหึงเลยว่าบอร์ดบริหารของเสือใต้บาเยิร์นเนี่ยเริ่มพูดถึงเอริกเทนฮากนั่งแท่นกุนซือคนใหม่นะ ทูเคิลไปแมนยูเทนฮากมาบาเยิร์นอะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจากบิลนะครับสื่อของเยอรมนีรายงานบอกว่าบรรดาผู้บริหารของบาเยิร์นมิวนิกได้เริ่มพูดถึงชื่อของเอริกเทนฮากกุนซือเก้าอี้ร้อนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปีศาจแดงเอาเข้ามาคุมทีมแทนที่ของโทมัสทูเคิล ต้องบอกว่าบาเยิร์นกำลังตามหาผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนทูเคิลนะครับที่จะลาทีมไปตอนจบฤดูกาลนี้ เมื่อต้นสัปดาห์นี้ครับราฟ รังนิกได้ปฏิเสธข้อเสนอของบาเยิร์นไปแล้ว กลับลำนะครับทำหน้าที่คุมทีมชาติออสเตรียต่อไปสำหรับราฟ รังนิก และตอนนี้รายงานล่าสุดบอกว่าเทนฮากคือชื่อต่อไปที่ถูกพูดถึงในวงสนทนาของผู้บริหารของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ อนาคตของเอริกเทนฮากกับแมนยูนั้นยังคงอยู่ภายใต้ความไม่แน่นอนจากผลงานของพวกเขาในฤดูกาลนี้และมีข่าวให้ความสนใจจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอดีตต้นสังกัดเก่าที่พร้อมเปิดประตูต้อนรับเขากลับบ้านเก่าด้วยสำหรับทางอาแจ็กซ์และก็เอริกเทนฮากนะครับ ขณะที่โทมัสทูเคิลก็มีข่าวเชื่อมโยงในการรับหน้าที่กุนซือแทนที่ของเอริกเทนฮากครับที่แมนยูนะฮะพวกเขาตัดสินใจปลดเอริกเทนฮากในฤดูกาลหน้า ก็จะมีชื่อของทูเคิลโผล่ขึ้นไปด้วยนะครับโอ้โห น่าสนใจเหมือนกันนะครับอาจจะสวนทางกับทูเคิลเงี้ยก็เป็นได้ครับทูเคิลไปแมนยู แล้วบาเยิร์นเอาเอริกเทนฮากอะไรเงี้ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ โอ้โหต้องมาตามนะครับต้องมาตามจริงๆครับสถานการณ์กุนซือมันอาจจะมีการพลิกโผล่เปลี่ยนผันแล้วก็เซอร์ไพรส์เกิดขึ้น อะไรต่างๆมันไม่แน่นอนครับชีวิตคนเราก็เหมือนกันครับไม่มีความแน่นอนไม่มีความพอดีนะครับบางทีทุกอย่างมันต้องต้องสู้ครับบางทีมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะต้องบอกอย่างนี้เลยชีวิตของเราครับแต่ผมรู้ทุกคนเก่งทุกคนสู้อยู่แล้วนะครับเชื้อคงแบกความหวังมากเกินไปก็ทุกคนสู้เหมือนกันนะครับ ทำอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองครับหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีเงินหมื่นเงินแสนใช้กันตลอดทั่วหน้านะครับขอทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตวันนี้แล้วก็ดูบอลอย่างมีความสุขนะครับทำอะไรเต็มที่ครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนอยู่แล้วจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม